วันนี้พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตคณะวิทยาการจัดการหลักสูตรนิเทศศาสตร์ศูนย์การเรียนระนอง2ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดราชาธิวาสวรวิหารค่ะ เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารค่ะ และเป็นพระอารามหลวงฝ่ายธรรมยุตสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1820 ค่ะ และปลูกพันธสีมาเมื่อพุทธศักราช 2310 ค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครนะคะ
ค่ะ และเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาของประเทศไทยนะคะ ทั้งยังเป็นวัดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีมาโดยตลอด ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญนะคะ ที่ดิฉันและเพื่อนๆได้มาเที่ยวชมวัดราชาธิวาสนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
Have become my addiction. I'm so strung out on you, I can barely move.
สิ่งที่ทำให้ทุกคนมาเยือนในวัดแห่งนี้นะคะ แล้วก็น่าสะดุดตาที่สุด ก็จะเห็นเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่เขียนด้วยเรื่องพระเวสสันดรชาดกนะคะ ทั้ง 13 กัน ซึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานาริศรานุวัติวงศ์นะคะ ทรงเป็นผู้ร่างภาพนะคะ และศาสตราจารย์สิริโกลีนะคะ จิตรกรรมนะคะ ชาวอิตาลีซึ่งเป็นคนเดียวกับที่เขียนภาพบนเพดานโดม ในพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ เป็นผู้เขียนด้วยใช้สีปูนเขียนนะคะ เป็นภาพที่เขียนแบบตะวันตกนะคะ ใช้เทคนิคแบบฝรั่ง รูปร่างหน้าตาของพระเวสสันดรและคนอื่นๆนะคะ จึงดูออกแนวลูกครึ่งฝรั่งกันทั้งนั้นค่ะ
ไม่เพียงแต่หน้าตาเป็นฝรั่งเท่านั้น รูปร่างของคนก็ยังมีขนาดใหญ่ ท่าทางและการแสดงออกก็ดูเป็นธรรมชาติเหมือนจริง ความพลิ้วไหวของเสื้อผ้าและแสงที่ตกทอด มองแล้วทำให้ภาพมีมิติมากขึ้น นอกจากนี้เทคนิคการเขียนภาพแบบปูนเปียก ยังมีข้อดีคือความคงทน สังเกตได้ว่าภาพถูกเขียนขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 แต่สภาพก็ยังสมบูรณ์ ไม่มีการหลุดล่อน การเขียนภาพแบบนี้ต้องอาศัยเทคนิคในการวาดเป็นอย่างมาก จึงนับเป็นความสามารถของผู้เขียนนะคะ และที่เรามาถ่ายในวันนี้ทางวัดได้ทำการบูรณะ เราจึงไม่สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ
But I like it, and it's all because of
อันพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามว่า วัดราชาธิวาส มีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา ซึ่งเป็นวัดแรกที่เป็นที่ประทับจำพรรษาของพระภิกษุ เจ้าฟ้าแห่งราชวงศ์จักรีนั่นคือรัชกาลที่สองครับ
ได้มาเยือนวัดแห่งนี้นะคะ จะพบว่าอุโบสถแม้มองเพียงแค่ภายนอก ก็สามารถสะกดสายตาผู้ที่มาเยือนได้แล้วล่ะค่ะ มีผู้รู้นะคะกล่าวมาว่าพระอุโบสถวัดราชานี้ยังเป็นต้นแบบของการออกแบบหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกด้วยล่ะค่ะ
So strung out over you, over you, over you. Because of you, and it's all because of you. Never get enough. She's the sweetest drug. She's the sweetest drug.
ค่ะ วัดราชาธิวาสวิหารนะคะ ยังมีศาลาการประเรียน ซึ่งสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังที่นับได้ว่ามีขนาดใหญ่จุคนได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คนนะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงให้สร้างเลียนแบบจากศาลาการประเรียนวัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรี ถือเป็นศาลาการประเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ และสิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับวัดนี้นะคะ ที่ห้องประชุมตึกชายันโรงเรียนมัธยมวัดราชาธิวาสเป็นส่วนหนึ่งกับวัดนั้นนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระนิพพานทรงญาณพระพุทธไสยาสน์ปางทรงพระสุบินค่ะ ศิลปะประยุกต์แบบกรีก ที่ได้รับการขนานนามว่ามีความโดดเด่น งดงามในด้านที่มีลักษณะเหมือนสามัญมนุษย์นะคะ และนับเป็นอีกหนึ่งผลงานของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ค่ะ
ด้านข้างของวัดราชาธิวาสนี้นะคะ เป็นที่ตั้งของชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม คือชุมชนเขมรที่อพยพตั้งถิ่นฐานก่อนตั้งแต่ครั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เรียกว่าบ้านเขมรค่ะ มีชุมชนชาวคริสต์ที่อพยพลงมาเมื่อเสียกรุง โดยสร้างโบสถ์ขึ้นเป็นศูนย์รวมจิตใจเรียกว่าโบสถ์คอนเซปชันหรือบ้านยวนเขมรค่ะ ที่ชุมชนแห่งนี้เป็นที่พักของพระสหายของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 นะคะ คือบาทหลวงบัลเลอกัวสิ่งที่ดิฉันเล่ามาเกี่ยวกับศิลปะต่างๆนี้นะคะ ภายในวัดของราชาธิวาสนี้คงไม่สามารถถ่ายทอดได้ถึงภาพและความรู้สึกทั้งหมด นอกจากเสียว่าคุณจะต้องมาเยี่ยมชมและสัมผัสด้วยตัวของคุณเองค่ะ
You with the sad eyes. Don't be discouraged, though I realize it's hard to take.